ไม่อย่างนั้นอาจจะเบี่ยงเบนได้ เหินฟ้าเลือกเพื่อนมาคนหนึ่ง
อ๋อใครดีอ่ะ เอา พี่นันครับพี่นัน
อีชูอีชู
ฮะ
จากนี้ไปหงฟ้าได้ชื่อว่าอีชู
พี่นันโดดยางปะคะตอนเด็กๆถึงว่าไง
เล่นตุ๊กตาบาร์บี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องจริงทั้งสองเรื่องเลยนะคะก็จะหนักหน่อย่
นี
พูดเล่นพูดเล่น
พวกนี้ชอบออกตัวนะ
ก็ เรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อนะคะแต่จะไม่ดราม่าแล้วกันไม่มีอะไร คือก่อนที่คุณพ่อจะเสียเนี่ยก็จะมอบเหมือนกับปกติถ้าเป็นคนอื่นก็จะให้เงินให้สร้อยให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่พ่อเป็นตำรวจพ่อก็เลยให้ปืน <coughs> ให้ปืนมาสองกระบอกให้พี่ชายกระบอกหนึ่งให้นันกระบอกหนึ่ง ปืนสองกระบอกเนี้ยปกติก็จะอยู่ในตู้เสื้อผ้าไม่ได้ใช้อะไรเพราะว่าเราก็ไม่อยากที่จะขายต่อหรือว่า คือมันรู้สึกผิดด้วยแหละถ้าเราทำอย่างนั้นเลยก็คือเก็บไว้ไม่ได้ใช้ จนมีวันหนึ่ง คือนันเนี่ยจับได้ว่าแฟนนอกใจ ที่บ้านแฟน เราก็โอเค บอกเขาว่าโอเคไปดีโชคดีนะมีการโทรคุยกับผู้ชายคนนั้น ที่เรารู้ว่าเขาคือใครอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็โทรคุยแล้วก็รีบกลับมาที่บ้าน สิ่งแรกที่ทำคือหยิบปืน แล้วก็ไปบ้านเขาเหมือนเดิมแล้วก็เอาใส่กระเป๋าเราไปเนี่ยแหละแล้วก็ไปที่บ้านตอนนั้นประมาณม.6 คือช่วงที่จะขึ้นปีหนึ่งแล้วก็ยังไม่รู้ว่าแบบเข้าที่ไหนตีที่ไหนคือสติแตกมากแล้วก็รู้สึกว่า คือเราชอบเขามา6 ปีอ่ะมันเป็นอะไรที่เรารับไม่ได้จริงๆ ก็เลยไปที่บ้านเขาโดยที่ปืนเนี่ยก็อยู่ในกระเป๋า แต่เราเข้าไปปุ๊บสิ่งแรกที่เราเจอคือแม่ของเขาทักเราคำแรกว่า นันกินข้าวยังลูก ค่ะ ทุกอย่างที่เราคิดมาก็เลยจบ มันก็เลยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไม่ได้เกิดอย่างที่กระบวนการในหัวเราคิดไปแล้วว่าเราจะทำอะไรเขาเพราะแบบคือถามว่าเอาไปยิงเขาไหมมันคงไม่ใช่แต่อยากจะทำให้เขารู้ว่า ปืนกระบอกเนี้ยกับสิ่งที่เขาทำมันก็ฆ่าเราได้ทั้งคู่เนี่ยค่ะ นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สองนะคะก็
มัน
เกี่ยวกับตอนเด็กๆเวลาไปโรงเรียนหรือว่ากลับบ้านเนี่ยจะไปเนี่ยแม่ไปส่งกลับเนี่ยกลับรถเมล์ทุกวันก็จะมีเพื่อนกลับด้วยแต่วันนั้นไม่มีก็นั่งกลับโรงเรียน โรงเรียนอยู่ตรงอนุสาวรีย์นะคะก็คือศรีอยุธยานะคะก็นั่ง204กลับบ้านปกติเลยผ่านอนุสาวรีย์ จนมีผู้ชายหนึ่งขึ้นมานั้นนั่งตรงที่ติดประตูค่ะประตูข้างหน้าแล้วก็นั่งแล้วก็มีผู้ชายหนึ่งเดินขึ้นมาหัวโล้นสภาพก็ดูปกติอะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็นั่งข้างๆจนรถเนี่ยเคลื่อนตัวไปใกล้ถึงบ้านเขาก็ถามว่ากี่โมงแล้ว นันก็ตอบตอนนั้นน่าจะประมาณสัก 3-4 โมงเย็นอะช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยค่ะเลิกเรียน แล้วเขาก็อ๋อโอเคแล้วเขาก็หยิบขนมปังขึ้นมากินของเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเราก็คือเป็นเด็กก็ใส่กระโปรงนักเรียนมันก็จะประมาณนี้ค่ะแต่ว่ามันก็จะเลิกมาหน่อยประมาณนี้ก็ใส่กระโปรงนักเรียนก็นั่งไปเรื่อยๆสักพักจากไอ้มือที่กินขนมปังอยู่ข้างซ้ายเขามือข้างซ้ายเขาก็มาอยู่นี้ นึกออกไหมคะนั่งอย่างนี้มือข้างซ้ายอยู่นี้เราก็ด้วยความเป็นเด็กไม่กล้าก็เลยไม่ได้ทำอะไรก็นั่งเฉยๆเอ้ยอีกสองป้ายรถเมล์ถึงบ้านละ ลุกขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา จังหวะนั้นคือป้ายนี้แหละลง ก็มีป้าคนหนึ่งก็มองหน้าแล้วแต่คือเราก็ไม่กล้าขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะก็เลยแบบคือแบบรีบลุกขึ้นมาแล้วกดออดแล้วก็วิ่งลงเราคิดว่าเรารอดแล้ว หันไปดูรถเมล์ มันก็ลงมาด้วย รีบเดินคือป้ายเนี้ยไม่ถึงบ้านคืออีกไกล ไม่รู้ทำไงเดิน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 แบบจนวิ่งอะค่ะคือเขาอยู่ข้างหลังก็วิ่งแล้วก็เข้าร้านทำผมร้านหนึ่ง แล้วแบบพี่ที่ร้านทำผมก็ตกใจทำหน้างงว่าน้องเป็นไรอย่างเงี้ยจนแบบคือเราก็แบบ คือร้านเนี้ยเป็นร้านของเป็นเหมือนเพื่อนแม่ค่ะก็เลยวิ่งเข้าไปเลยแล้วก็หยิบไม้เขาเรียกอะไรไม้กวาดมา เหมือนแบบแมนมากนะออกมาอยู่ไหนวะออกมาสิอะไรแต่ไม้กวาดเฉยๆนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ไม่มีอะไรเขาก็ไปเลยแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยยังอยู่กับในใจเราที่แบบเรายังตกใจอยู่ค่ะก็มีเท่านี้ค่ะ
อันนี้ยาก
ใครว่าเรื่องแรกเรื่องจริง
เรื่องแรกเรื่องจริงยกมาขึ้นสูงสูง เอาว่าเรื่องสองเรื่องจริงยกมาขึ้น เรื่องไหนเรื่องจริง
เรื่องสองค่ะ
เรื่องแรกโหดไป
อยากเชื่อเรื่องแรก
อ๋อแต่ว่ามีไอพอตอนแรกใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำไม่ได้เอามาที่บ้านเลย
มีแค่ detail ที่ตามที่ไม่จริง
หรอ ยากจังเลย
โอเคโยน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 
นันเลือกใครคะ
เร็วเร็วยังมีอีกหลายคน
ไอ ของโยกค่ะ